เพลิงไหม้นะคะได้โหมลุกไหม้อาคารคลังเก็บสินค้าและจำหน่ายอุปกรณ์ไฟฟ้าร้านรุ่งโรจน์การไฟฟ้าค่ะเลขที่ 543 ถนนมิตรภาพนะคะอำเภอเมืองพิษณุโลกเจ้าหน้าที่ตำรวจทหารและเจ้าหน้าที่ดับเพลิงพร้อมรถดับเพลิงและรถน้ำจากเทศบาลนครพิษณุโลกกองพลพัฒนาที่ 3 กองบัญชาการช่วยรบที่ 3 กองบิน 46 และองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นนะคะจำนวน 14 คันกำลังทหารจากกองพลทหารราบที่ 4 นำโดยพลตรีคู่ชีพเลิศหยิมผู้บัญชาการกองพลทหารราบที่ 4 เข้าบัญชาการดับเพลิงอย่างใกล้ชิดทีเดียวค่ะซึ่งคลังไฟฟ้าแห่งนี้นะคะมีอุปกรณ์ที่เป็นเชื้อเพลิงได้ดีเมื่อเกิดเพลิงไหม้จึงเกิดการปะทุและมีกลุ่มควันจึงเกิดขึ้นเป็นจำนวนมากรถดับเพลิงต้องใช้ท่อดูดควันทำการระบายควันเพื่อส่งกำลังเข้าไปฉีดน้ำสกัดเพลิงนานกว่า 3 ชั่วโมงทีเดียวค่ะสถานการณ์จึงเริ่มคลี่คลายลงนะคะจากการสอบถามนายสิทธิศักดิ์วชิราศรีสิริกุลเจ้าของร้านซึ่งได้รับบาดเจ็บเล็กน้อยทราบว่าน่าจะเกิดจากกระแสไฟลัดวงจรและจะส่งเจ้าหน้าที่ตำรวจวิทยาการนะคะเข้าตรวจสอบหาสาเหตุอย่างละเอียดอีกครั้งคาดว่าความเสียหายครั้งนี้นะคะไม่น่าจะต่ำกว่า 5 ล้านบาททีเดียวค่ะ